เรื่องการศึกษาเสร็จแล้วรีบกลับ น้องเอ๋ยบอกให้พี่ทราบ จะรับเจ้ากลับบ้านนาคืนนี้ แสนจะห่วงใย ที่ได้แต่ทุกทวี จากบ้านไปนานหลายปี กลับเถิดคนดีพ่อแม่เฝ้าคอย
ชีวิตชาวนาผมอยู่ท้องนาก็เป็นสุขใจ หากินตามประสาไป ไม่เคยเดือดร้อนเลยนั้น เรื่องที่อยู่กินผมมีพื้นดินพอจะสร้างสรรค์ ชีวิตตามความหมายมัน ตามฝันของเราชาวนา
นี่เสียงเป็นไงนะครับ
ช่วงนี้พบกับสาวน้อยสุดน่ารักที่อายุน้อยที่สุดในซีซั่นนี้ ที่ขอมาสร้างความประทับใจบนเวทีเพลงเอกผ่านเสียงเพลงอันไพเราะกับเพลง
สองจุดศูนย์นะครับ
เทพธิดาดอย รับรองว่าจิ๋วแต่แจ๋วแน่นอนครับ
ยี่สิบวัตต์โม
ท่านต่อไปพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญ อุ้ย
ทำไว้ใช้เองครับช่วงนี้
ว้าว แต่งชุดน่ารักมาก
เป็น เศษไม้สักเหลือ
สวัสดีค่ะ
ผสมมาทำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองกับกรรมการกับคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
Hi, my name is Nichapat Surasavadi. My nickname is Plang. I am eight years old. I am from Bangkok.
ฮะ ทำไมพูดภาษาอังกฤษดีขนาดนี้อะน้องเพลง Can you speak Thai?
พูดได้ค่ะ
อ้าว พูดภาษาไทยได้ด้วย วันนี้หนูจะมาทำอะไร
มวนเท้าวันป่าใบเขียว คบกันแล้วพันเกี่ยวคบไม้ใหญ่ ฝูงมาเธอว่ายแหวกน้ำใส เวียนวนไปภายในสายว่า
คะแล้วก็อายุยังจิ๊ดหนึ่งเดี๋ยวพอ
The lake to the trees. My heart wants to sigh like a chime that flies from a church on a breeze, to love like a brook when it trips and falls over stones
เหมาะ สำหรับห้อง
on its way,
สี่คูณสี่ สี่คูณแปด
to sing through the night
นะครับ หรือว่าพกพาแคมปิ้ง
like a lark who is learning to
สบายๆแบบอีก
โอ้โห
play. I go to the hills when my heart is lonely. I know I will hear what I've heard before. My heart will be blessed with the sound of music, and I'll sing once more.
คนละระบบนะครับ อันนี้เป็นระบบโมโน
เก่งมาก
ระบบสเตอริโอ
โฮคีย์ไว้ได้ด้วย